กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปภาพรวมตู้กาชากันเช่นเดิมเลยนะครั้งนี้จะเป็นตู้กาชาอย่าง Movie Selection นะครับตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่นะก็คือตัวละครจากในตู้จะเป็นตัวละคร Limited นะครับเป็นตัวละครจากซีรีส์ภาค Movie เนาะแล้วก็ไอตู้ตระกูล Selection เนี่ยที่มันเป็นภาค Movie rate เขาจะสูงที่สุดในบรรดาตู้ Selection แล้วนะเขาจะ boost rate ให้สูงเลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะได้ตัวละครจากภาค Movie แบบจริงๆจังๆนะครับตู้นี้เนี่ยจะมาตั้งแต่ในวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า บ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่ สาม เดือน หก ก่อนบ่ายสองโมงนะครับแน่นอนว่าระยะเวลาถ้าเกิดเราดูตามวันเนี่ยตู้กาชาท้ายเดือนวางจำหน่ายก่อนที่ตู้นี้จะไปนะใครที่ยังไม่มั่นใจนะมีแผนว่าอยากจะเปิดตู้นี้แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของงบประมาณตัวเองรอดูตู้กาชาท้ายเดือนก่อนได้ครับตู้นี้มันอยู่ยาวๆจนถึงตู้กาชาท้ายเดือนออกวางจำหน่ายเลยนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้คุณรอดูตู้ท้ายเดือนก่อนจะดีมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลตู้นี้กันนะอันนี้คือความพิเศษของตู้กาชา Movie Selection นะเพราะว่า rate เขาจะ boost มาให้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบคงที่เลยนะครับโอกาสการได้ ห้า ดาวทุก step เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดเลยทุก step นะอันนี้คือข้อดีเพราะว่า rate มันสูงเลยนะครับแล้วก็การันตีตัวละคร ห้า ดาวให้คุณแน่ๆใน step ที่ ห้า และก็ สิบ นะครับแล้วก็ตู้นี้ไม่มีหลุด rate เพราะฉะนั้นเปิดได้ตัวละคร ห้า ดาวออกไฮไลท์ให้คุณแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวละครไฮไลท์มันจะเยอะกว่าตู้กาชา Selection อื่นๆนะครับปกติตู้กาชา Selection เนี่ยมันจะมีแค่ ห้า ตัวละครนะแต่ว่าครั้งนี้จะมี เจ็ด ตัวละครนะก็เรื่องปกติของ Movie Selection นะ Selection ที่เป็น Movie เนี่ยเขาจะหยิบตัวละครมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าตัวละครที่จากมาจากภาค Movie เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะเขาก็เลยอัดๆกันมานะครับครั้งนี้ก็จะเป็น เจ็ด ตัวละครนี้นะตัวละครไฮไลท์ของเรานะแน่นอนว่าเป็นตัวละครจากภาค Movie ทุกตัวละครแต่ว่าตัวละครจากภาค Movie นี้ให้บอกตามตรงเลยก็คือมันไม่ได้เก่งอะไรเลยถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคสมัยใหม่นะครับมันเหมาะสำหรับการสะสมอะไรพวกนี้มากกว่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมตัวละครแล้วกันนะแบบเร็วๆไปเลยว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างมีหน้าที่เด่นๆอะไรได้บ้างนะครับ เรามาเริ่มที่คนแรกนะครับกับน้องหญิงหยางนะอันนี้มาแบบแพ็คคู่เลยนะคุณเปิดได้หญิงหยางเนี่ยเท่ากับได้สองตัวละครในตัวเดียวนะครับเพราะว่าคุณสามารถสวิตช์ตัวได้คุณจะเล่นเป็นหญิงหรือจะเล่นเป็นหยางก็ได้นะครับส่วนคนไหนชื่อหญิงคนไหนชื่อหยางจำไม่ได้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเรียกรวมๆกันเลยหญิงหยางนะครับการเอาไปเล่นต้องบอกก่อนเลยว่าหญิงหยางเอาไปเล่นห่วยแตกนะครับมันเป็นตัวละครเก่าต่อให้เกิดใหม่มา ability ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการเล่นเยอะขนาดนั้นนะครับภาพรวมการเล่นฝืดมากนะไม่เก่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาไปเล่นในยุคนี้ต้องบอกเลยว่าห่วยแตกมากๆสำหรับหญิงหยางไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับส่วนลิงก์อาจจะใช้ได้ ในบางกรณีต้องบอกก่อนมันเป็นลิงก์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นลิงก์ไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นตามที่บอกอาจจะใช้งานได้แค่บางกรณีเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมากับโทชิโร่นะตัวนี้ดูดีในบรรดาตัวละครเกิดใหม่จากตู้นี้นะโทชิโร่ยังพอดูดีอยู่ครับการเอาไปเล่นพอใช้ได้นะไม่ได้แย่เกินไปแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับส่วนลิงก์ใช้งานได้เลยนะครับลิงก์เป็นได้เรื่องของลด cooldown skill แล้วก็ได้ในเรื่องของความแรง skill เข้าไปนะภาพรวมก็ถือว่ายังคงพอใช้งานได้อยู่ในยุคปัจจุบันนะต่อไปชูเลนกากนะตัวนี้ลิงก์ห่วยแตกลิงก์ไม่ค่อยได้ใช้งานลิงก์คือแบบมันอย่าว่าแต่เฉพาะทางเลยการใช้งานมันน้อยมากๆนะครับส่วนเอาไปเล่นก็กากโคตรๆนะตัวนี้ไม่เก่งนะความเก่งการเล่นใช้งานเนี่ยมันพอๆหยิงหยางนะส่วนลิงก์ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ด้วยหยิงหยางมันยังแบบ พอได้ลิงก์ใช้งานในบางโอกาสแต่ว่าไอ้เจ้าชูเลนนี่คือแบบหาโอกาสยากมากนะคือห่วยมากนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับอิจิโกะร่างนรกนะร่างนี้หลายคนอยากให้รีเมคมากๆแต่ตอนนี้เอา rerun ไปก่อนนะครับอิจิโกะเวอร์ชันนี้ลิงก์พอใช้ได้นะลิงก์มันใช้งานได้บางโอกาสหรือใครที่ไม่ได้แคร์ตัวละครเกิดใหม่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เพราะว่าลิงก์ตั้งต้นเขาดูดีอยู่นะครับสำหรับอิจิโกะนะภาพรวมก็ถือว่าลิงก์พอใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนเอาไปเล่นไม่เก่งเช่นกันครับเป็นตัวละครที่พอๆกันนะคล้ายๆพวกชูลงชูเลนอะไรพวกนี้มันเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นไม่ลื่นนะครับสำหรับอิจิโกะนะก็พอเล่นได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ฝืดนะครับคือไอ้พวกตัวละครเก่าๆเนี่ยมีแค่โทชิโร่ตัวเดียวที่ดูดีนะที่เหลือจะเป็นตัวละครที่ดูดีบ้างนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นตัวละครใหม่สุดของซีรีส์ Movie นะครับเรามาเริ่มที่คุสกะนะครับคุสกะเนี่ยจะเป็นสาย skill ภาพรวม gameplay ถือว่าโอเคนะในรูปแบบ skill ต่างๆถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งนะค่อนข้างลื่นแต่ว่าความลงความแรงแน่นอนความแรงมันสู้ตัวละครยุคปัจจุบันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปรอเกิดใหม่แต่ว่าภาพรวม gameplay ของคุสกะเนี่ยมันโอเคระดับหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วต่อมานะครับกับโคคุโตะนะตัวนี้ผมมองว่าโอเคเลยนะความกงความกว้างการออก skill ต่างๆถือว่าใช้ได้ดีเลยสำหรับโคคุโตะนะครับแต่ก็อารมณ์เหมือนคุสกะนั่นแหละความแรงมันยังไม่แรงเท่าที่ควรถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอเกิดใหม่นะแต่ถามว่าเล่นในยุคนี้ได้ไหมก็พอเล่นได้นะพวกหอคงหอคอยเอาไปเล่นได้นะบางหอคอยอาจจะตรงเงื่อนไขสำหรับเขาด้วยนะครับ และต่อมาตัวละครสุดท้ายนะครับกับดาร์คลูเคียนะถ้าเกิดพูดถึงดาร์คลูเคียในเวอร์ชันนี้ต้องบอกเลยว่า gameplay ในเรื่องของ skill นะยังคงเป็นรองโคคุโตะกับคุสกะอยู่นะครับเพราะว่าลูเคีย gameplay ไม่ได้ลื่นไหลเท่าสองคนนี้แต่ถามว่ามันติดขัดมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับก็ยังคงพอเล่นได้ระดับหนึ่งส่วนความแรงแน่นอนก็ตามสองคนนี้เลยนะความแรงมันเฉยๆมันยังสู้ตัวละครยุคใหม่ไม่ได้ก็ต้องไปรอเกิดใหม่นะครับสรุปภาพรวมตู้กาชา Movie Selection นะครับตามที่ผมบอกมาเลยนะว่าตู้นี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการไปสะสมซะมากกว่านะครับใครที่ต้องการแบบเอาตัวละครพวกนี้ไปแบกเอาไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยคุ้มที่จะมาเปิดสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตัวละครที่พอใช้งานได้ลื่นก็คือสามคนนี้เท่านั้นที่เหลือคือเฉยๆมากๆเอาจริงๆไอ้สามคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดที่แบบมาทัดเทียมกับตัวละครยุคสมัยใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดพูดถึงความน่าเปิดไอ้ตู้กลางเดือนที่เป็นตู้ปกติเนี่ยไอ้พวกอิจิโกะหน้ากากิมจอเนี่ยมันยังดูน่าเปิดกว่าตู้นี้เลยนะตู้นั้นตัวละครใช้งานมันยังคงใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแต่ตัวละครพวกนี้มันพอใช้งานได้แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นคุณต้องไปรอเกิดใหม่อีกทีหนึ่งและผมเชื่อว่าต่อให้เขาเกิดใหม่ก็คงไม่ได้เกิดใหม่แบบโกงอะไรขนาดนั้นหรอกอย่างมากก็คงจะแบบพอๆตัวละครตู้กลางเดือนตัวละครทั่วไปอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับอันนี้คือเรื่องของเกิดใหม่เนาะก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่ลุ้นว่ามันเกิดใหม่จะเก่งหรือเปล่าแต่ต้องลุ้นว่ามันจะเกิดใหม่ชาติไหน <laughs> นะครับพลังหลังเกิดใหม่ช้ามากนะไอ้พวกตัวละครซีรีส์ limited เนี่ยเกิดแต่สงครามเลือดทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะตามที่บอกตรงนี้ไม่แนะนำสำหรับคนที่ต้องการหาตัวละครเก่งๆไปช่วยทีมนะครับอย่างผู้เล่นมงผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าคุณจะเปิดผมคงห้ามคุณไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เปิดแบบมีสติแล้วกันนะเปิดแบบ อย่าใช้เยอะนะครับถ้าคุณอยากจะเปิดจริงๆผมก็ได้แต่ให้คำแนะนำเนาะว่าตัวนี้ตามที่บอกนะถ้าเกิดต้องการตัวแบกไม่ตอบโจทย์นะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสะสมซะมากกว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้เนาะ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ